แต่แยกซ้อมต่อซ้อมต่อ
อ่าซ้อมซ้อมซ้อมยังไง
ซ้อม จับหนูจะจับตัวนี้ให้ขาอยู่ตัว ให้ขาอยู่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อแล้วก็ให้ขาอยู่ตรงนี้ก่อน
ใช่
อ๋อ
ต้องโยเลยมันจะทำได้
หนูไปดูที่ไหนมา
ไปดูยายติ๊กต่อมายาย
ไปดู ไปดูใน TikTok มา
ใช่ดูของป๊าป๊ามายายติ๊กต่อนะ มาหนึ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดึงเกงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ง อันนี้ให้ถือตัวนี้นะ
เดี๋ยวกางเกงดังโพร
แล้วเธอเดหายเหรอ หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สองได้แล้ว
ฮะอันนี้ซ้อมเหรอ
ใช่ ใช่ ป๊าป๊าดีอ่ะอันนี้จับเบาๆหน่อยจับแบบนี้
โอ้เจ็บเบาๆหนูเจ็บเหรอ
ใช่
โอ้ขอโทษขอโทษ
จับแย่มาเจ็บมาก
โอ้ขอโทษขอโทษ
หนึ่งสองสาม วิธีนี้หนูยอสอท่าผิดโนไม่ใช่
ฮะ
วิธีนี้หนูยอสอท่าผิดโน
หนูยกขาผิด
ใช่ แล้วถ่าเอาถ่าอยู่เอาถ่านี้อยู่ถ่าเอาถ่านี้อยู่ตะโบ
หนูยกขาผิดพ่อต้องยกใหม่เหรอ
ใช่ วี คิววันจ้า วิธีนี้ได้ไหม
ได้
ได้ยัง
อี
มามีได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
พอแล้วนะ
อี
เอ้า โอ้ยพอแล้ว
อีอีห้า
โอ้ป๊าป๊ายกไม่ไหวป๊าป๊าปวดหลัง
อีห้า อีห้า
ป๊าป๊าปวดหลัง
เอาสิจะได้
หนึ่งพอ ถ้าไม่ถ้าหนึ่งได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา
สี่ หนูยังไม่ได้ยังไม่
หนึ่งหนึ่งได้ไหม
หนึ่งไม่ได้หนูเราจะเอา
ไม่ถ้าหนึ่งไม่ได้ก็ไม่เอาแค่นั้นเอง
หนูจะเอาสี่
สี่มันเยอะไปพ่อปวดหลัง
ต้องให้มามีซี่มามียนน้ำหนักแล้ว
แล้วยังไม่พออยู่แล้วมั้ย
ยังไม่พอเอาสี่ยอ ยังไม่ทันดูเซเว่นอีเลเว่นเลย
เอายัง
อย่าให้หนูทำตอนหนูตกสาม สองหนึ่ง ถูก
พอยัง
พอแล้วไปได้
โอเค โอเค